สวัสดีครับ วันนี้รายการ ยู อาร์ Talk นะครับ ยูนี่เล็กคิวร่วมกับ New เล็กคิวทีวีผมพิชาวัชรนัยครับ วันนี้เรามาเก็บบรรยากาศ นะครับ ภาพการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์นะครับ วันนี้เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบ ภายใต้แนวความคิดรู้รับรู้ให้มุ่งไปด้วยกันสองสถาบันสนานนฉันเพื่อชาตินะครับ กิจกรรมช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีขบวนพาเหรดในการขบวนล้อการเมืองเล็กๆน้อยๆปีนี้อาจจะไม่มีสีสันหวือหวานะครับ แล้วก็มีการแปลอักษรไปมาระหว่างธรรมศาสตร์กับจุฬา ขณะนี้ การแข่งขันฟุตบอลนะครับ จบเพียงครึ่งแรก ธรรมศาสตร์กับจุฬายังเสมอกันศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับสถิติที่ผ่านมา สาม ปีที่ผ่านมา ธรรมศาสตร์นะครับ แพ้จุฬามา สาม ครั้งแล้ว แต่ปีนี้เรามาดูทีเด็ดกันว่าช่วงช่วงครึ่งหลังเนี่ยธรรมศาสตร์จะมีทีเด็ดในการที่แก้ไขปัญหา ยิงประตูจุฬาได้หรือเปล่านะครับ ติดตามชมในรายการครับ
ไหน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 นะฮะ เอาด้านที่เป็นครึ่งวงกลมลงข้างล่างนะคะ ไม่เคยเกิดว่าของงานยิ่งใหญ่นะเลยไม่ทำด้วยลูกเอ้ย
ลูกร้อนมาเก้งเร็วนะคะ
ก็คือไม่ต้องพลิกเพจขึ้นมานะครับให้วางเพจไว้ข้างล่างได้เลยครับ
โอเค ทุกคนฟังผมนะครับ ทุกคนฟังผมนะ เดี๋ยวผมจะสั่งให้เปิดหนึ่งต่อยี่สิบโดยการยกแล้วพลิก
แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็ได้แปลเป็นภาพที่พร้อมกับ
ข่าวว่าให้ตรวจสอบว่าทำไม สายการบินนี้มาถูกถูกกว่านั่งรถ
เขาเรียกประชาธิปไตยหรือว่า เรียกถึง ค่านิยม ของคนในประเทศนี้นะครับจังหวะใดเป็นอย่างไรในยุคสมัยต่างๆนะครับ และสิ่งที่เราพยายามที่จะ
ชอบใจชอบอกชอบใจก็ปรบมือส่งเสียงหัวเราะให้ ว่าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แอนโกรู้รักรู้ให้ไปด้วยกันของสถาบันสมานฉันท์เพื่อชาติ
จุฬาเดี๋ยวจะแปลคำว่าเต็มกลืนเต็มกลืนเต็มกลืน
ปฏิคม ดูแลอาหารการกินและความเรียบร้อยของงานทั้งหมด
เพื่อชาติ เพื่อกระตุ้นให้คนไทยมีความสามัคคี โดยสะท้อนแนวคิดหลักนี้ผ่านขบวนพาเหรด การเชียร์ การได้แก่กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ของนิสิตนักศึกษา ในกรุงเทพมหานคร เป็นการรณรงค์ให้นิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศิษย์เก่า
ธวัชชัยจำนงต่อตระกูลโค้ชปันหัวหน้าผู้ฝึกสอน รัตนอุตระโค้ชอ้อผู้ช่วยผู้ฝึกสอน
นนท์ศรีชัย หมายเลขห้า
เหลือง
จุฬาเพิ่ง จุฬาเพิ่งแปลอักษรเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เขาเรียก
ตัวนะครับ
โปรดดูฝั่งแสดงธรรมศาสตร์นะครับ เขาคือ ชนาธิปสงกระสินนะครับและธรรมศาสตร์เห็นว่าให้ไปรับใช้ชาติดีกว่าโรงงานของธรรมศาสตร์ซึ่งรับใช้ชาติและประชาชน จุฬา ธรรมศาสตร์ก็แปลอย่างชัดเจนนะครับ ทีมทียู แฮชแท็กทีมทียูครับชัดเจนมาก
มาที่หมายเลขสิบเอ็ดครับของธรรมศาสตร์ครับหมายเลขเจ็ดครับ จุฬาได้บอลอยู่ครับ จุฬาแปลว่า โอ้ไม่ทำหายนะ
หมายเลขสิบ
นี่ไม่อยากจะออกมาแต่มันจะรู้ลูกโทษอยู่
ได้โอกาสก่อนแล้วหนึ่งครั้งนะครับ
ย่าไปชนะนะจุฬาแปลนะครับย่าไปชนะมาถึงลูกนี้นะครับลูกนี้ครับ ซ้ายเข้าไปครับ ครับได้บอลอยู่ครับ มาที่ปีกขวาหมายเลขสิบเอ็ดครับ ไม่ผ่านจุฬาเลยครับไม่ผ่านเลยนะครับ มาครับจุฬาเล่นระบบ ห้าสามสองนะครับห้าสามสอง หมายเลขสิบสี่ครับ กฤษกรครับ กิติศักดิ์ตามเข้าไปนะกิติศักดิ์ ปิ่นทองครับ ซ้ายครับซ้ายเข้าไปครับ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ บรรยากาศการแข่งขันฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครึ่งเวลาที่สองเนี่ย จะเริ่มแล้วนะครับขณะนี้นักกีฬาทั้งสองฝ่ายลงสนามแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าโค้ชทั้งสองสถาบันเนี่ยจะมีการแก้เกมยังไงนะครับเพื่อ รับรางวัลถ้วยพระราชทานนะครับสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีนี้ใครเป็นแชมป์เดี๋ยวรอลุ้นครับ
เสิร์ฟดีครับ
เพียงไปได้
อีกคนหนึ่งของยกมือโหเนี่ย
ประมาณสิบแปดกว่านะครับก็จะถือว่าลูกพุ่งเลย
สุดใช่ชาวธรรมศาสตร์จริงๆครับวันนี้ครับ แต่ว่ามันยังไม่จบ
ขอเชิญครับฟุตบอลธรรมศาสตร์ฟุตบอลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้นมาที่หน้าอัฒจันทร์ครับเดี๋ยวนี้เลยครับขอเรียนเชิญ
จบไปแล้วนะครับวันนี้ธรรมศาสตร์สามารถชนะจุฬาลงกรณ์ไปด้วย สองประตูต่อศูนย์ครับหลังจากเราแพ้จุฬามาแล้วสามปีซ้อนปีนี้ปีห้าแปดธรรมศาสตร์แก้อาถรรพ์ได้ฮะสำหรับการแข่งขันปีหน้าเป็นไงติดตามต่อนะครับวันนี้ทีมงาน New Rescue ที วี และ Uni Rescue Thailand ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ